นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์การป้องกัน แก้ไขปัญหาไฟป่า และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 พื้นที่บริหารจัดการพิเศษอำเภอแม่ออน อำเภอสันกำแพง ประจำปี 2566 ที่บริเวณศูนย์ส่งเสริมการควบคุมไฟป่าเชียงใหม่ อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อร่วมกันป้องกันไฟป่าแบบไร้รอยต่อ โดยมีหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และประชาชนอำเภอแม่ออน อำเภอสันกำแพง เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก สำหรับอำเภอสันกำแพง และอำเภอแม่ออน เป็น 2 ใน 8 พื้นที่บริหารจัดการพิเศษของจังหวัดเชียงใหม่ ด้วยมักเกิดเหตุไฟไหม้ซ้ำซากในพื้นที่รอยต่อระหว่างอำเภอ นอกจากนี้อำเภอแม่ออนยังมีแนวเขตติดต่อกับหลายพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดใกล้เคียง จึงได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างอำเภอแม่ออน อำเภอสันกำแพง อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอบ้านธิ อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน และอำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง รวม 6 อำเภอ 3 จังหวัด เพื่อบูรณาการแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 แบบไร้รอยต่อ ตามเจตนารมณ์ของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ โดยในวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้นำหลายภาคส่วนร่วมทำแนวกันไฟในพื้นที่หมู่ที่ 1 ถึง 8 ตำบลบ้านสหกรณ์ อำเภอแม่ออน ระยะทาง 4 กิโลเมตร และพื้นที่หมู่ที่ 2 10 ตำบลร้องวัวแดง หมู่ที่ 1 6 8 ตำบลห้วยทราย อำเภอสันกำแพง ระยะทาง 4 กิโลเมตร พร้อมเปิดเผยว่าขณะนี้สถานการณ์ฝุ่นควันของจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ในระดับที่สามารถควบคุมได้ โดยมีการบริหารจัดการเชื้อเพลิงผ่านระบบไฟดี เพื่อควบคุมการเผาในแต่ละพื้นที่ และที่สำคัญคือ ในปีนี้ได้มีการเริ่มเตรียมการเร็วกว่าปีที่ผ่านมา ทั้งยังมีการบูรณาการความร่วมมือกับอีก 3 จังหวัดใกล้เคียง ได้แก่ จังหวัดลำพูน ลำปาง และแม่ฮ่องสอน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาแบบไร้รอยต่อ ประกอบกับมีการเตรียมความพร้อมของกำลังพล เจ้าหน้าที่ และยุทโธปกรณ์ต่างๆ จึงเชื่อว่า ปีนี้จะสามารถแก้ปัญหาได้อย่างครอบคลุม และเกิดประสิทธิภาพมากที่สุด สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่ ข่าวภาพ 1 กุมภาพันธ์ 2566 ธมิสา รายงาน